เช้านี้นะครับ มาอยู่ตรงจุด ก่อสร้างนะครับ ทาง สะพานเกือกม้านะครับ ในโครงการรถไฟสายใต้นะครับ วันนี้มารอขบวน ธรรมดาที่ สองห้าเจ็ด นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับกำลังจะผ่าน บริเวณจุดก่อสร้าง เกือกม้าแห่งนี้นะครับ วันนี้นะครับทำขบวนโดย ปู่ GEK นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ขบวนนี้เคย โดยสารมาแล้วนะครับ แรงมากๆนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ถึงจะจอดทุกสถานีก็จริงนะฮะ แต่ช่วงออกสถานีเนี่ย ช่วงระหว่างสถานีเนี่ย โอ้เร่งเครื่องแรงมากนะครับ ปู่ GEK สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ขบวนนี้